ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง
มีแล้วครับ
ไม่ค่อยมีแล้วเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะมันก็นั่นแหละมันก็ไปเรื่อยๆของมันมันละเอียดเข้าไปเรื่อยละเอียดเข้าไปเรื่อยนั่นแหละ
ครับ ครับ
มันก็ถูกทางแล้วถ้าถูกทางแล้วมันเบาแบบนี้แหละถ้าถูกทำถูกทางถ้าไม่ถูกทางก็หนักอยู่เหมือนเดิมมันก็ทุกข์อยู่เหมือนเดิมแหละ
ครับครับ
นั่นน่ะเห็นไหมล่ะมันไม่ทุกข์อะไรแล้วใช่ไหมตอนนี้มันเฉยหรือยัง มันเฉย
มันเริ่มเฉยๆฮะเฉยๆอยู่
บางทีก็เฉยบางทีก็ว่างอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะครับประมาณนั้นนะครับ
บางทีก็เหมือนไม่ได้ภาวนาเงี้ยเคยมีบ้างไหมเหมือนไม่ได้ภาวนาเหมือนคนภาวนาไม่เป็นอย่างเงี้ยเคยไหม เคยมีเป็นบ้างไหม
เอายังไม่เคยยังไม่เคยครับ
แต่ว่ามันเบามันว่างอะไรเนี่ยเป็นอยู่ใช่ไหม
ครับครับ
นั่นแหละถ้ามันนั่นจริงๆละเอียดเข้าไปจริงๆมันจะเหมือนเราไม่ได้ภาวนานะเหมือนคนภาวนาไม่เป็นเนี่ยมันเฉย
อืมครับ
มันเฉยเหมือนคนไม่ได้ภาวนาเหมือนคนภาวนาไม่เป็นถ้ามันละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปนะมันก็จะค่อยๆเป็นไป
ครับ
นั่นแหละถ้าเป็น
ครับ
ถึงมันจะเป็นงั้นก็รู้เฉยๆอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่มีอะไรมันเป็นแค่อาการเกิดดับมันแหละ
ครับ
ก็เป็นอาการหมดเท่านั้นแหละนะมันจะเฉยมันก็เป็นอาการมันจะว่างมันก็เป็นอาการ มันจะสุขจะทุกข์มันก็เป็นอาการเกิดดับหมดทั้งนั้นเราก็มีหน้าที่รู้เฉยๆอย่างเดียวนั่นแหละ เอาแล้วตอนนี้ได้บังคับมันไหม หรือ
ไม่ได้บังคับหรอกฮะ
มันเป็นของมันเองโดยหลักธรรมชาติใช่ไหมตอนนี้
อ่าใช่ครับ
พอตื่นนอนมานี่มันคว้างานทันทีไม่ได้บังคับเหมือนแต่ก่อนใช่ไหม
ทันทีครับ
ไม่
พอตื่นขึ้นมาก็รู้ตัวเลย
มันไม่ได้จับปูใส่กระด้งเหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะ
ลุกขึ้นเดินอะไรก็รู้ตัวฮะครับ
มันไม่ได้จับปูใส่กระด้ง
คือไม่ต้องไปเจาะจงไม่ต้องไปบังคับมันแล้วฮะ
นั่นละมันเนี่ยเขาเรียกเป็นเองโดยหลักธรรมชาติแล้ว นั่นแหละมันก็เบาไปเรื่อยเลยนะแล้วตัวตนจางออกเยอะไหมล่ะตอนนี้มานะทิฏฐิอะไรทั้งหลายแหล่ที่เคยทำให้เราทุกๆสมัยก่อนแล้วตอนนี้เป็นไง
ครับ
ฮะ
ไม่ค่อยมีนะฮะมีอยู่แต่มันน้อยครับ
มันก็จางออกไปเรื่อยนั่นแหละ มันละเอียดไปเท่าไหร่ตัวตนมันก็จางออกจางออกมานะทิฏฐิที่เคยทำให้เราทุกข์นั่นนะมันก็
ครับครับ
หายหน้าหายตาไปหมดนั่นแหละนะมันก็ค่อยๆจางออกมันเหลือมันก็เหลือไม่
ครับ
มากพอจะทำให้เราทุกข์ได้เหมือนแต่ก่อนหรอก ใช่ไหม แล้ว
ครับ
มันไม่ได้ต้องบังคับตื่นนอนมามันก็ทำงานทันทีเองเลยใช่ไหม
ทำงานทันทีครับครับ
แล้วกลาง ทั้งวันที่เราทำงานนู่นนี่นั่นมันก็เป็นของมันอยู่ตลอดอย่างนั้นไปละทันอยู่ตลอดใช่ไหม
ครับครับ
ทันอยู่ตลอด
ครับ
จนหลับเวลานอน
ยังมีมันมีนิดนิดหนึ่งมีเผลอนิดนิดหนึ่งบางครั้งครับ
อ๋อนิดหน่อย
ยังมีบ้าง
มันไม่เป็นไรหรอก
เผลอแป๊บเดียวเผลอแค่วินาทีสองวินาทีอะไรเงี้ยไม่นาน
เป็นปกติ มันเป็นปกติมันเป็นปกติอย่างที่นี้เวลานอนก็ให้ทำอย่างนี้จนหลับคากันเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปห่วงความสงบเพราะตอนนี้สติสมาธิปัญญามันกลมกลืนเป็นอันเดียวกันแล้ว
ครับ ครับ
เราไม่ต้องไปห่วงจะต้องนั่งหลับตาบริกรรมให้มันสงบหรืออะไรนี่มันไม่ต้องหรอก เพราะตอนนี้มันกลมกลืนเป็นอันเดียวกันแล้วสติสมาธิปัญญานะ
ครับ
มันเป็นอันเดียวกันแล้ว นะมันก็จะนะมันจะละเอียดเข้าไปเรื่อยละเอียดเข้าไปเรื่อยนั่นแหละจนไม่ไปเหมือนบางทีมันเหมือนคนภาวนาไม่เป็นเหมือนไม่ไปหน้ามาหลังนะมันจะเฉยอยู่งั้นก็เอ๊ะเหมือนเรา
ครับ
จนเอะใจว่าเอ๊ะเราไม่ได้ภาวนามั้งทำไมมันเป็นงี้มันเหมือนไม่คนไม่ได้ภาวนาอะไรก็มันก็เป็นอาการเหมือนเดิมมันถึงมันจะเป็นอย่างนั้นก็รู้เฉยๆเหมือนเดิมอ่ะมันเฉยๆของมันเองอยู่แล้วตอนนี้ไม่ได้บังคับมันอยู่แล้วล่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมล่ะนะมันก็จะเป็นก็ทำปล่อยให้มันหน้าที่มันทำงานไปแล้วก็ดูมันทำงานนั่นแหละ หน้าที่เราคือดูมันทำงานตื่นเช้ามามันก็คว้างานทันทีไม่โดยไม่มีการบังคับมันเป็นโดยหลักธรรมชาติของมันเอง มันก็ทำของมันทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละจนหลับมันตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับมันจะทำของมันเราก็ดูมันทำงานเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ
เท่านั้นแหละมันมีหน้าที่เท่านั้นแหละเราก็ทำไป ส่วนมันจะเป็นอะไรเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันนะไม่ต้องไปสนใจมันจะเป็นเมื่อไหร่หรือไม่มันจะไม่เป็นเรื่องของมัน หน้าที่เราเนี่ยก็แล้วนะก็ดูมันเฉยๆไป ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้ว มันสมบูรณ์ของมันแล้วมันจะเป็นของมันเองหรอก
ครับ
มรรคมันสมบูรณ์ศีลสมาธิปัญญาสติสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วมันจะเป็นของมันเองแล้วเราทำหน้าที่นี่อย่างนี้ไปแล้วรู้เฉยๆไปอย่างเดียวนี่แหละ ดูมันทำงานไปอย่างเดียวเพราะมันทำงานมันหมุนของมันโดยหลักธรรมชาติอยู่แล้วตอนนี้เราก็ดูมันเฉยๆมันทำงานไปดูมันทำงานนะมันจะรู้เองหรอกนะ
ครับ
มันหมดงานทำเรื่องมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็รู้เองนะเนี่ยดูไปเรื่อยๆดูมันไปดูมันทำงานไปเรื่อยๆไม่มีอะไรจะถามนะมีไหม
ครับ อ๋อยังไม่มีฮะ
มันไม่มีอะไรจะถามหรอกเป็นงี้เดี๋ยวมันก็หมดปัญหาเองนั่นแหละ
ครับ ครับ
มัน ทำไมมันทุกข์มันถึง ไม่มากเหมือนเดิมเนี่ยไม่ต้องถามได้ใช่ไหม
ก็ น่าจะเข้าใจแล้วล่ะครับเพราะว่าสติมันตามทันอยู่นะฮะครับ
แล้ว แต่ก่อนที่มันทุกข์นั่นเพราะอะไรล่ะ ที่มันทุกข์แต่ก่อนนั้น
สติเราตามไม่ทันนะฮะ
เห็นไหมเนี่ยสติเราทันแล้วเนี่ยมันก็เรียกจิตเห็นจิตเนี่ย นั่นแหละมันก็
ครับ
ทันกันแล้วมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วคิดขึ้นมาดับปั๊บปั๊บคิดขึ้นมาดับพับโดยหลักธรรมชาติของมันนะ มันก็ไม่ทุกข์นะทีนี้เพราะเราทันมันแล้วใช่ไหมแต่ก่อนเราไม่ทันมันนะเราวิ่งตามก้นมันเนี่ยวิ่งตามก้นความคิดจะเป็นทาสมัน
ครับ
ทีนี้มันก็จะเป็นเริ่มจะเป็นอิสระจากมันไปเรื่อยๆนะจนเป็นอิสระจากความคิดโดยสิ้นเชิงแล้วต่อไป
ครับ
นี่แหละมันก็ถูกทางแล้วเนี่ยมันเบาเนี่ยมันอย่างเขาเรียกถูกทาง ถ้าทำไม่ถูกทางมันก็ทุกข์อยู่เหมือนเดิมจะทำกี่ปีกี่ชาติมันก็ทุกข์อยู่งั้นถ้าทำไม่ถูกวิธีนะ ไปเอาเน้นแต่เอาแต่ความสงบอยู่อย่างนั้นใช่ไหมมันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นมันเพราะมันไม่มีสติทันความคิด
ครับครับ
เท่าไหร่นะ20 ปีหรือ20 กว่าปีที่เฉพาะเอาเน้นความสงบหายใจเข้าพุทออกโธอยู่นั่น
20กว่าครับ
นั่นเห็นไหม นี่มาทำอัน
ครับตั้งแต่ปี 40นะฮะ
มาทำวิธีนี้เนี่ย
ทำมาตั้งแต่ปี40 ครับ
ยังไม่กี่เดือนเลยเนี่ยตั้งแต่ไปบอกวันนั้นน่ะที่ไปโรงงานน่ะยังไม่กี่เดือนเนี่ย ไปเดือนไหน
ตอนนี้ 3 เดือน3 เดือนกว่าๆแล้วครับ
นั่นแหละแค่นั้นเห็นไหมมัน
3 เดือนครึ่งประมาณนี้ครับ
แล้ว มันแตกต่างกว่าเดิมเยอะไหมตอนนี้
เยอะฮะเยอะมาก ครับ
<laughs> มันไม่ทิ้งของเก่าไม่เห็นฝุ่นแล้ว
<laughs>
นะมันแทบจะไม่ทุกข์แล้ว
คือของเก่ามันได้แต่สงบมันได้แต่สงบแต่พอโมโหขึ้นมาสติมันไม่มีอะ
นั่นแหละแสมันได้ใส่ความ
เกิดอะไรขึ้นมาสติก็ขาดหมดครับ
แล้วทีนี้เชื่อไหมว่าไอ้ความสงบมันไม่มีสติเชื่อไหมมันมีแต่ความสงบแต่มันไม่มีสตินี่เชื่อไหมทีนี้
ครับครับเชื่อครับ
เห็นไหมล่ะ นั่นน่ะ นั่นแหละมันคนละเรื่องนะไอ้ความสงบกับสติมันคนละเรื่องเลยมันจะสงบขนาดไหนก็แล้วแต่ละแต่ว่ามันไม่มีสติมันไม่ทันความคิดความโกรธเหมือนเดิมมันแหละ ตัวจะไปทันมันก็คือมีต้องฝึกสติเจริญสติอย่างเงี้ยไปอย่างยิ่งอย่างโยมเนี่ยที่มันมีความสงบอยู่แล้วเนี่ยพอเรามา ทำรู้สึกตัวเนี่ยมันก็ไปไวมันก็ทันความคิดไวทุกข์มันก็เบาไปพร้อมกันไวเลย
ครับ
ทำแค่3 เดือนเนี่ย 3 เดือนกว่าเท่านั้นเองเห็นไหม
ครับ
นะเขาเรียกว่า
ครับ
ยามันถูกกับโรคมันก็เลยโรคมันก็เลยจะหายเนี่ย ได้ถูก
ผมบางทีผม เจออะไรบางทีผมก็ถามโยมตู้อ่ะพอเขานำเราไปแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็เอาแนวของเขานั่นแหละครับก็ปรึกษากันอยู่ครับ
นั่นแหละดีแล้วดีแล้วคุยไปโยมตู้เขาคงจะ
ครับ
ไม่มีอะไรจะทุกข์แล้วมั้ง ฮะ
<laughs>
มี
ก็เห็นเขาเฉยๆตลอดนะครับเขาเฉยๆมีอะไรแรงๆขึ้นมาก็เฉย
เขา
เขาก็ไม่มีอาการอะไรครับ
คงจะไม่ทุกข์แล้วล่ะดูแล้วนะ
ครับ ครับ
นั่นละมันเนี่ยมันพ้นทุกข์เขาเรียกอย่างเงี้ยทำมันพ้นทุกข์เนี่ยแต่ก่อนมันไม่พ้นทุกข์หรอกถ้าเน้นแต่คำบริกรรมให้มันสงบนะมันก็ทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ
มันก็สงบแต่เวลาเราหลับตานะพอเรามากระทบกับอารมณ์มันก็เหมือนเดิมมันก็ หงุดหงิดเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่ามันสติมันไม่มี
ครับ
นั่นแหละมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกมันจะช่วยได้ก็คือมีสตินี่แหละมีสติรู้ตัวตื่นอยู่ตลอดนี่แหละ ดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์อะไรแล้วก็ดีแล้ว
ครับครับ
ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวมันก็ เต็มรอบของมันแล้วเดี๋ยวมันเป็นเอง มันเต็มรอบของมันแล้วมันเดี๋ยวมันจะเป็นของมันเองหรอกมันจะรู้เองหรอกนะ
ครับครับ
ไม่มีปัญหาแต่เป็นงี้แล้วไม่มีปัญหาหรอก มันเป็นเองโดยหลักธรรมชาติแล้วไม่มีการบังคับอะไรมันแล้ว มันทำงานเองโดยหลักธรรมชาติเราแค่ดูมันทำงานเท่านั้นเองมันก็ไม่มีปัญหามันทำงานตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับแล้ว
ครับ
เอาละถูกแล้วล่ะนะไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
สบาย
ครับ
สบายแล้ว เดี๋ยวก็หมดปัญหาแล้วนั่นแหละ
ครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ธัมโมหเว รักขติ
เจ้าค่ะ
นะ
อ๋ออัดไว้อยู่
นั่นละ
ขอบคุณค่ะ
คำว่าดูจิตนะมันจะจิต มันจะต้องสติมีกำลังจิตตั้งมั่นซะก่อนแล้วมันถึงจะเห็นความคิดทันความคิดเห็นมันคิดแล้วถึงจะไปดูจิตได้ ไม่ใช่เรากิเลสจูงจมูกคิดอดีตอนาคตไปแล้วจะมาดูจิตมันก็ตามความคิดไปทั้งวันนั่นแหละ จิตมันต้องตั้งมั่นมีสมาธิความตั้งมั่นซะก่อนมันถึงจะไปเห็นความคิดมันถึงจะไปดูจิตได้ อันไม่งั้นเราถูกกิเลสจูงจมูกไปทั้งวันถ้าเรายังจิตยังไม่ตั้งมั่นยังไม่ทันความคิดยังไม่เห็นมันคิดนะ มันไปกับความคิดทั้งวัน
ต้องตั้งทำสมาธิก่อนใช่ไหมเจ้าคะ
มันก็สมาธิก็ทำไปด้วยโยมทำมาหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอ สมาธิเนี่ยนะแล้วความสงบมัน สงบมันรวมลงมันรวมให้ ไหมล่ะ ฮะ
อาจารย์
หมายถึงว่าต้องมีพลังจิตให้เพียงพอในระดับหนึ่งก่อนใช่ไหมเจ้าคะ
มันก็ต้อง ถ้าโยมไปเน้นแต่ความสงบโยมจะไม่ทันความคิดปรุงแต่งเลย30 ปี 40 ปีโยมก็ยังไม่ทันความคิดถ้าโยมจะไปนั่งเอาบริกรรมให้สงบนี่นะ อารมณ์มากระทบโยมก็ไปเหมือนเดิมโกรธหงุดหงิดเหมือนเดิมยิ่งสงบมากยิ่งโกรธง่ายยิ่งหงุดหงิดง่าย
ใช่เจ้าค่ะ
มันไม่ทันความคิดหรอกเพราะมันไม่มีสติ มันต้องฝึกสติเนี่ยใช่ไหมรู้สึกตัว มีสติตั้งแต่ตื่นนอนนะจนหลับมันมีสติลุกจากที่นอนไปก็มีสติเดินไปไหนก็รู้ตัว ไม่ใช่ว่าเดินไปไหนยังไม่รู้ว่าตัวเองเดินไม่รู้คิดไปไหน ตัวเดินอยู่นี่แหละแต่ใจมันไม่อยู่ด้วยมันไม่คิดอดีตอนาคตไปไหน นั่นแหละมันไม่ได้เรื่องหรอกถ้าเป็นอย่างนั้นนะตายทิ้งเปล่า บริกรรมมา50 ปีก็ยังได้ติดแต่ความสงบอยู่นั่นนะเขาพูดไม่เข้าหูคอยแต่จะโกรธ ยิ่งสงบมากยิ่งโกรธง่าย ยิ่งหงุดหงิดง่าย นั่นความสงบเฉยๆมันไม่ทันความคิดหรอก มันต้องมีสติฝึกสติให้มันทันความคิดปรุงแต่ง ให้ต้องรู้สึกตัว
หมายถึงตามดูรู้ทุกอิริยาบถ
อ้าวก็ทุกอิริยาบถนั่นการเคลื่อนไหวไปมายืนเดินนั่งนอนทุกสิ่งอย่างมันต้องมีสติอยู่กับตัวตลอดไม่ใช่ว่าเดินกูเดินกูกับนู่นอดีตอนาคตคิดไปไหนก็ไม่รู้รอบโลกรอบแผ่นดินไปนู่นมันไม่รู้ว่าตัวเองเดิน ใช่ไหมมันไม่มีสติหรอกถ้าเอาเดี๋ยวนั่งหลับตามันไม่มีสติให้หรอก ก็ได้แต่ความสงบนะแต่ก็เหมือนเดิมนะ มันไม่ทันความคิดหรอก ทำจากทันความคิดก็ต้องเนี่ยเจริญสติรู้สึกตัวไป ตั้งแต่ตื่นนอน ตอนเช้ามาไปทำอะไรบ้าง
อันนี้ก็คือคล้ายๆกับสติปัฏฐานสี่
เอากันนี่แล้วสติปัฏฐานสี่กับอันนี้อริยสัจสี่กับอันเดียวกันนี่มันอยู่รวมอยู่นี่หมดแล้วอยู่ที่กายที่จิตนี่ มันชี้ไปไหนสติปัฏฐานสี่ไม่ใช่กายกับจิตเหรออริยสัจสี่ก็มีแต่กายกับจิตเนี่ย นี่อยู่ในกายอย่างเดียวไม่ออกนอกเนี่ยออกนอกเอากลับมารู้ตัว นี่แหละสติปัฏฐานสี่อริยสัจสี่คืออันนี้ ไอเรามานั่งหลับตาบริกรรมอยู่10-40 ปีมันอริยสัจสี่มันเกิดไหมล่ะ มันเป็นสติปัฏฐานสี่ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้อะไรมันก็ได้แต่ความสงบนะกิเลสเต็มหัวใจอยู่นั่น
ใช่เจ้าค่ะ
ไม่งั้นพระพุทธเจ้าเห็นไหมตอนท่านยังไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้ไปอยู่กับอาลาลดาบสอุทกาดาบสก็จนถึงได้สมาบัติ8มันยิ่งกว่าพวกโยมนี่อีกท่านก็ไม่เห็นว่าท่าน ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่ใช่ทางท่านถึงหนีไป ทำไมเราก็จะไปทำตามท่านที่ท่านไม่ทำแล้ว จะนั่งเอาแต่ความสงบอยู่นั่น กิเลสก็เต็มหัวใจกิเลสก็ขี่คออยู่เหมือนเดิมนั่น แล้วทันไหมล่ะความคิดความโกรธทันไหมบริกรรมมาเนาะ เห็นแต่มันหงุดหงิดเห็นแต่มันโกรธอยู่นั่นไม่ใช่เหรอให้พูดไม่เข้าหูไม่คอยแต่จะโกรธนั่น คอยแต่จะเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสอยู่นั่น ทันไหมล่ะความคิดนะ
สติตั้งมั่น
มันก็ไม่ทันความคิดเหมือนเดิมอ่ะล่ะ มันจะทันความคิดมันต้องมาฝึกสติเนี่ยรู้สึกตัวตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนี่ บริกรรมก็นั่งก็ทำไปด้วยหายใจเข้าพุทออกโธหรือบริกรรมเอาความสงบก็ทำไปด้วย เวลานอนก็หายใจเข้าพุทออกโธจนหลับขาพุทโธทุกวันตื่นนอนมาแล้วเนี่ยไม่ต้อง อะไรรู้ตัวอย่างเดียวเนี่ยมีสติรู้สึกตัวอย่างเดียวแต่ทำอะไรมา งานในชีวิตประจำวันทุกสิ่งอย่างกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจานทำนู่นทำนี่สติอยู่กับตัวตลอดเนี่ยมันเผลอไปเอามารู้ตัว ไม่ใช่ทำอยู่ก็เถอไปไหนไม่รู้
ไม่ส่งจิตออกนอก
ก็ไม่ให้มันออกนอกที่สติปัฏฐานสี่ท่านบอกให้ไปออกนอกไปดูคนอื่นไหมล่ะ ไปสติปัฏฐานสี่ไปเพ่งโทษคนอื่นแล้วเราจะได้มรรคผลนิพพานท่านได้สอนไว้ไหมท่านชี้มาหากายหาจิตนี่หมดนะ แล้วเราไปเพ่งแต่คนนู่นไม่ดีคนนี้ไม่ดี คอยแต่จะไปหงุดหงิดคอยแต่จะไปโกรธให้กิเลสขี่คออยู่นั่น ยิ่งโกรธก็ยิ่งทุกข์มากไม่ใช่เหรอทำงานให้กิเลสยิ่งโกรธมากยิ่งทุกข์มาก เป็นขี้ข้ารับใช้เขาเนี่ยมันค่าตอบแทนมันคือทุกข์ล้วนๆกิเลสเนี่ยมันเอาสุขมาให้ใครบ้าง แล้วทำไมไปพอใจไปโกรธให้มันอยู่ยังเป็นขี้ข้ามันอยู่ ถ้าว่ามันดีไม่ไปเป็นขี้ข้าเขาทำไม เขาสั่งให้โกรธก็ต้องโกรธก็ที่ตามที่เขาสั่ง นะมันสุขไหมเราโกรธขึ้นมามีความสุขไหม แล้วทำไมไปยินดีโกรธให้เขาเป็นขี้ข้ารับใช้เขาให้เขาสับเขาเขกอยู่นั่น ไม่เห็นโทษมันเหรอ ยังว่ามันดีอยู่เหรอ เขาภาวนาเพื่อจะ ออกจากกิเลสไม่เป็นทาสมันอีกเนี่ยหาทางออกจากทุกข์ไม่ใช่เหรอ อันนี้เราไปเพิ่มทุกข์เนี่ยทั้งนั้นเลยไปรีบไปโกรธเนี่ยพูดไม่เข้าหูก็โกรธแล้ว มีสติไหมนั่งหลับตา50 ปีมีสติไหม ทันความโกรธไหม มันคิดมาทันไหม อ้าวแล้วเป็นไงแล้ว ก็พุทธเจ้าท่านก็ทำมาแล้วแบบนั้นจนได้สมาบัติ8ท่านก็ว่าไม่ใช่ทางเนี่ยยังโกรธอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะท่านถึงออกไป บำเพ็ญทุกขกิริยาเห็นไหม ท่านก็ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่ทางอีก ท่านถึงไป ที่ต้นโพนะเห็นไหมนั่นท่านก็ว่าไม่ใช่ทางเลยเราเนี่ย อันไหนที่ถูกท่านก็เอามาสอนอันไหนไม่ถูกทางท่านก็เอามาสอนหมด อันนี้เราเน้นแต่ความสงบอย่างเดียวเนี่ย จะให้มันสงบไม่ให้มันคิดมันปรุงมันแต่งอะไร กี่ปีกี่ชาติก็นั่งหลับตาจะเอาให้สงบอยู่นั่น แต่มันไม่มีสติ จะมีสติได้คือต้องฝึกสตินี่จะเดินสติสติปัฏฐานสี่ ท่านก็บอกแล้วสติปัฏฐานสี่มีสติไปในกายไม่ใช่เหรอ ท่านบอกหรือเปล่าว่าให้สติไปเพ่งโทษคนนั้นเนาะคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีท่านได้สอนไหมไม่พุทธเจ้าได้สอนไหมท่านย้อนให้เขามาดูหาจิตตัวเองไม่ใช่เหรอ แต่นี่ทำไมออกไปแต่ข้างนอกคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีดีแต่เราคนเดียว มันออกนอกหมดนั่นนะมันเป็นอันธพาลหมดนั่นแหละออกนอกเพราะอะไรมันไม่มีสติ ถ้ามีสติมันก็อยู่แต่ในกายเนี่ยมันคิดมาไม่ดีก็รู้ทันมันโกรธมาก็รู้ทันอยู่นี่เห็นอยู่นี่ เห็นธรรมก็เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ไปเห็นไปเพ่งโทษคนนู้นคนนี้เราบรรลุธรรมไม่มีหรอก มีแต่บรรลุกิเลสแบบนั้น ใช่ไหมล่ะมันบรรลุกิเลสทั้งนั้นแหละ จำชื่อมันได้แล้วกิเลสตัวไหนกลัวบ้างมันเห็นมันชี้คอขยมสับเขกอยู่นั่น นะไปจำชื่อแต่กิเลสได้แต่มันไม่เห็นกิเลสอยู่ในคีคอตัวเองอยู่แท้ยังไม่เห็นเลย มันวิเศษตรงไหน ให้มันเห็นตัวเองอยู่เนี่ยมันคิดออกไปก็รู้ทันอย่าไปกับมันมันโกรธก็รู้ทันความโกรธอย่าไปโกรธกับมัน เนี่ยให้มันรู้อย่างนี้
ให้อยู่กับปัจจุบันใช่ไหม
อะไรนะ
ให้สติให้อยู่กับ
ก็ท่านก็สอนให้อยู่ปัจจุบันนั่นใช่ไม่ใช่เหรอปัจจุบันนะจิตปัจจุบันนะธรรมท่านก็ว่างไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เหรอท่านก็บอกชี้มาหากายหาจิตเนี่ย คำสอนพุทธเจ้าทั้งหมดทั้งมวลก็ชี้มาหากายหาจิตท่านให้ไปดูที่ไหนล่ะ ท่านให้ไปจับผิดคนนั้นไปเพ่งโทษคนนี้มีไหมในคำสอนท่านมีไหม แล้วทำไมเราซึ่งออกไปจับผิดแต่คนอื่นเพ่งโทษแต่คนอื่นล่ะ ทำไมไม่ดูตัวเองมันออกไปจากไหนล่ะไม่ใช่ออกจากใจเรานี่หรือไปเพ่งโทษคนนู้นจับผิดคนนี้ไปโกรธไปเกลียดคนนู้นออกจากไหนไม่ใช่ออกจากใจเราเหรอ แล้วถ้าดูอยู่ที่กายที่จิตมันก็ต้องรู้ทันตลอดสิ ผู้ใดตามดูจิตผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงของมารไม่ใช่เหรอพุทธเจ้าว่างั้นไอ้นี่เราไม่ได้ตามดูจิตเราไปดูแต่คนอื่นนู่นคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี หาเรื่องทั้งนั้น แล้วก็ตัวเองทุกข์เนี่ยไปเพ่งโทษแล้วก็ตัวเองทุกข์ เดือดร้อนไปหมดวุ่นวายไปหมดใช่ไหมล่ะกิเลสเผาหัวตัวเองอยู่ยังไม่รู้เลย ไปดูแต่คนอื่นนู่น นั่นกำลังมาส่งจิตออกนอกให้เหลือแล้วคำสอนพุทธเจ้าท่านบอกให้ไปชี้ ให้ไปจับผิดคนนู้นเพ่งโทษคนนี้ไหมล่ะ สติปัฏฐานสี่ก็มีสติไปในกายท่านก็บอกแล้วเวทนาจิตธรรมสรุปแล้วก็มีแต่กายกับจิตมีแต่รูปกับนามนี่ สติปัฏฐานสี่ก็อยู่ที่กายที่จิตอริยสัจสี่ก็อยู่ที่กายที่จิตนี่ ถ้าอยากเห็นธรรมก็ดูอยู่นี่ไม่ใช่ไปออกข้างนอกนู่น มันก็ได้กิเลสฉี่คอน่ะออกไปข้างนอก ไปให้กิเลสสับเขกเอาเห็นไหม มันฉี่คออย่างเดียวไม่พอมันถือขอนคอยสับคอยเขกอยู่นั่น เดี๋ยวก็บังคับให้โกรธบังคับให้หงุดหงิดบังคับให้ไม่พอใจมันเป็นขี้ข้าเขาอยู่ทั้งวันน่ะ เอาสุขมาจากไหน ไปเป็นขี้ข้าเขาสุขเหรอ ต้องเป็นอิสระจากเขาสิ นี่ก็ทำตัวเป็นขี้ข้าเขาใช้ให้โกรธก็ต้องรีบไปโกรธให้เขา มันออกนอกอย่างเดียวนะไปดูแต่คนอื่นมันไม่มีใครดีสักคนดีแต่เราคนเดียวเนี่ยไม่เคยย้อนมาดูตัวเอง ท่านก็บอกแล้วให้ดูตัวเองย้อนมาหาตัวเองเนี่ยนะคำสอนทั้งหมดอยู่ที่กายที่จิตเนี่ย ท่านชี้มานี่หมดเนี่ย คำสอนพุทธเจ้าชี้ไปให้ดูคนอื่นเหรอ อันนี้เราเห็นแต่คนอื่นเพราะไม่เคยดูตัวเองก็ไปเห็นแต่ความไม่ดีเขาแหละ แต่ความไม่ดีของตัวเองมันไม่เห็น มันไม่ดู มันก็เข้าข้างตัวเองว่ากูดีอยู่ตลอดนั่นแหละ คนอื่นไม่มีใครดีสักคนดีแต่กูคนเดียวเนี่ยกิเลสมันเข้าข้างตัวเองอยู่แล้ว กิเลสยิ่งหนาก็ยิ่งเข้าข้างตัวเองมากมานะทิฏฐิก็ยิ่งเยอะ นั่นแหละ
ตาลืมตา
มันไม่รู้ตัวเองว่าเป็นแบบนั้นนะสติไม่มี อยากเหนือกิเลสก็ต้องมีสติอยู่กับตัวทั้งวัน มันเผลอไปเอามารู้ตัวอยู่ทั้งวันเห็นไหม ต้องให้มันทันเหตุการณ์อยู่ตลอดนะอย่าไปเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสทำไม มันก็เป็นขี้ข้าเขาก็ทุกข์อยู่
ถ้าหากว่า ถ้าหากปฏิบัติไปบ่อยๆกิเลสมันจะเบาบางลง
เอ้ามันก็บางที่สติทันไว้เท่าไหร่ก็บางเท่านั้น นี่สติไม่ทันมันจูงจมูกไปโกรธก็ไปกับมัน ออกนอกอย่างเดียวมันไม่เคยอยู่ข้างในเลยพระพุทธเจ้าบอกให้อยู่ในกายในจิตแต่เราไม่เคยอยู่มีแต่ออกนอก มันจะเอากิเลสบางมาจากไหนนะมันก็ยิ่งหนาเข้าไปที่เป็นขี้ข้ากิเลส ถ้าอยู่แต่ข้างในมันก็บางเท่านั้นสิก็เห็นอยู่ตลอดมันคิดมาก็รู้ทัน มันหงุดหงิดมารู้ทันมันไม่พอใจรู้ทันอยู่กับตัวตลอดทั้งวันมันก็เห็นตัวเองทั้งวันมันไม่ดูคนอื่นแล้ว แล้วยิ่งเห็นตัวเองมากเท่าไหร่ทุกข์ก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้นตัวตนก็ยิ่งน้อยลงเบาลง อันนี้ไม่เห็นตัวเองเห็นแต่คนอื่นเห็นแต่ความไม่ดีเขาแหละไม่ใช่เห็นอะไรหรอกเห็นความไม่ดีของคนอื่นเขา แต่ความไม่ดีของตัวเองไม่เห็นเพราะมันไม่ดู นั่นแหละกิเลสก็ยิ่งหนามานะทิฏฐิก็ยิ่งเยอะ แต่ก็ไม่ได้คอยแต่จะโกรธคอยแต่จะเป็นขี้ข้ากิเลส เอาตรงไหนมาสุขบ้างเป็นขี้ข้าเขาสุขเลย ฮะ มันต้องเป็นอิสระจากกิเลสไม่ใช่เหรอมันถึงจะสุขนี่เป็นขี้ข้าเขาสับเขาเขกนี่มันสุขไง
พระอาจารย์เจ้าค่ะแต่ว่าความนึกคิดมันชอบแวบเข้ามาเรื่อยๆ
เอามันเป็นธรรมชาติของมัน
เราจะข่มมันอย่างไรอะคะ
เอาก็รู้ทันมัน ก็ฝึกสติรู้ทันมันมันคิดปั๊บเอาไปก็มารู้ตัว
มันไม่ยอมหยุดค่ะ
เอามันหยุดไม่เป็นหรอกเราต้องรู้ทันมันอย่างเดียวเอากลับมารู้ตัว มันเป็นธรรมชาติของมัน มันไม่มีใครไปห้ามไม่ให้มันคิดได้หรอก มันจะหยุดคิดได้ก็ภาวนาถึงอัปปนาสมาธิเท่านั้นมันถึงจะหยุดคิด แต่ตราบใดถ้ายังไม่รวมถึงอัปปนาสมาธิมันคิดทั้งวันอยู่แล้วพระอรหันต์ก็คิดทั้งวัน แต่ท่านไม่ทุกข์กับความคิดเพราะความคิดไม่ใช่ท่าน มันแยกจากกันเป็นอิสระจากความคิดเห็นไหมแต่เราเนี่ยมันเป็นอันเดียวกับความคิดนี่ เพราะมันสติไม่ทันความคิดโกรธมาก็เป็นอันเดียวกับความโกรธเพราะสติไม่มีเป็นเน้นแต่นั่งหลับตาบริกรรมอยู่นี่เอาสติมาจากไหน พูดไม่เข้าหูคอยแต่จะโกรธเหมือนเดิมมันอ่ะ ทันไหมล่ะความโกรธมันโกรธมาทำไมไม่หยุดมันจะไปกับมันทำไม แล้วไปแล้วก็ทุกข์ไม่ใช่เหรอเป็นขี้ข้ารับใช้เขา นะมันสติไม่ทันอันเดียวเนี่ยมันฝึกสติให้มันทันความคิดเนี่ยมันคิดกับเรื่องของมันแหละ มันก็คิดของมันอยู่งั้นมันเป็นธรรมชาติมันใครจะไปห้ามมันได้แต่ท่านไม่มีใครไปทุกข์กับมันเท่านั้นเอง มันก็มีเหมือนเดิมนะความคิดนะแต่ไม่มีใครไปทุกข์กับมันเพราะมัน ไม่มีเราอยู่ในความคิด อันนี้มันไปไหนก็มีแต่เราอยู่ในความคิดโกรธก็มีอยู่ในเราอยู่ในความโกรธ มันยังแยกไม่ออกเพราะอะไรเพราะมันยังไม่มีสติ
อันนี้ก็คือเหมือนเราทำเป็นตัวผู้รู้ใช่ไหมคะ
เอาแล้วผู้รู้มันจะเด่นขึ้นเองถ้าเรามีสติผู้รู้มันจะเด่นขึ้นชัดขึ้นเองแล้วความหลงจะน้อยลง อันนี้ตอนเรามีแต่ความหลงผู้รู้มันยังไม่มีเลย มีแต่หลงไปกับความคิดทั้งวันเอาผู้รู้มาจากไหน มันต้องเอาสติเนี่ยไปปลุกผู้รู้ให้มันตื่นขึ้นมา ฝึกสติเจริญสติไปเนี่ยเพื่อจะให้ผู้รู้มันตื่นขึ้นมาจากหลับ มันจะได้ไม่หลงใช่ไหมล่ะยิ่งรู้มากความหลงก็ยิ่งน้อยลง ทุกข์ก็ยิ่งเบาลงการเกิดตายก็สั้นลง อันนี้มันมีแต่ความหลงมันไม่มีความรู้หลงไปกับความคิดปรุงแต่งทั้งวัน ใช่ไหมล่ะ มันเคยเอากลับมาบ้างไหมล่ะมันไม่มีหรอก ไม่ได้เอากลับมาหรือถ้ามันไม่มีสตินะมันก็ไปกับความคิดทั้งวันน่ะ ไหลไปกับความคิดทั้งวันเพราะสติไม่อยู่กับตัวมันไม่มีสติ ก็อยู่ที่สติเนี่ยฝึกเข้าไปนะไม่ได้เสียตังค์สักบาทหรอกทำได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนู่น มันเผลอเอามารู้ตัวแค่นั้นเอง เผลอทั้งวันเอามารู้ตัวทั้งวันมันจะไปไหนเอา อันนี้เราเผลอมันก็ไปกับมันทั้งวันไปคิดไปปรุงไปแต่งคน ออกนอกอย่างเดียวนะ มันไม่อยู่ในกายในจิตมันออกนอกอย่างเดียวแล้วมันจะเอาไป รู้เห็นธรรมมันมาจากไหนก็ เห็นแต่กิเลสขี่คอนั่นนะไปเป็นขี้ข้าเขาทั้งวัน นะมันอยู่ที่สติอันเดียวนี่คำสอนพุทธเจ้าอยู่ที่สติอันเดียว มีสติมันก็มีสมาธิปัญญาไปด้วยกันนั่นแหละ สติไม่มีจะเอาปัญญามาจากไหน เราไปเอาแต่ความสงบเนี่ยมีสติเหรอ สติยังไม่มีแล้วจะเอาปัญญามาจากไหน กิเลสจูงจมูกไปทั้งวันนั่นแหละ ก็จูงไปไหนไปโกรธไปเกลียดไปรักไปชังนั่นแหละ จูงไปไหนกิเลสทางของมันไปงั้น นะเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ
ไม่ใช่จะเอาตั้งนั่งหลับตาบริกรรมให้สงบอย่างเดียวนะ มันต้องเอามาฝึกสติ รู้สึกตัวเนี่ยเวลามีเวลาก็นั่งเข้าไปหลับตาบริกรรมพุทโธหรือหายใจเข้าพุทออกโธก็ทำไปให้มันสงบไป แต่ช่วงไหนไม่ได้หลับตาแล้วเนี่ยมีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวของกายยืนเดินนั่งนอนรู้ตัวตลอดเนี่ย มันเผลอเอามารู้ตัวเนี่ย มันต้องทำอย่างนี้นะ
ถ้าเรานั่งหลับตาเนี่ยก็บริกรรมพุทโธก็ได้หรือดูลมหายใจก็ได้
ก็ได้ถ้าเรานั่งนะ เอากำลังไว้ แต่ถ้าเราไม่ได้นั่งเนี่ย มารู้สึกตัว มันนั่งไม่ได้ทั้งวันหรอกมันต้องทำงานนะมันนั่งได้เป็นครั้งคราวชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก็เต็มทีแล้วล่ะ นอกนั้นมันก็
งั้นแสดงว่าเราเดินจงกรมจะได้สติมากกว่านะ
เอาก็ได้มากกว่าสิ ไม่ใช่เฉพาะเดินจงกรมหรอกเราทำงาน บ้านของเราก็แล้วแต่นะล้างถ้วยล้างจานก็สติอยู่กับการล้างเนี่ย เป็นภาวนาหมดนั่นแหละมันเผลอไปก็มารู้ว่าเรากำลังล้างจานเนี่ย กินข้าวอยู่ก็รู้เนี่ยตักข้าวเข้าปากก็รู้เคี้ยวอยู่ก็รู้กลืนลงไปก็รู้ นี่มันเวลากินข้าวมันมีสติไหมมันรู้ไหมว่าเอาข้าวเข้าปากมันรู้ว่าตัวเองเคี้ยวไหม ก็มันก็ไม่รู้มันออกนอกหมดนั่นแหละ กินข้าวอยู่กับเธอไปถึงไหนมันไหลไปกับกิเลสไปจูงจมูกไปถึงไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละมันไม่มีสติท่านก็บอกมันแล้วไม่ใช่เหลือสติปัฏฐานสี่มีสติไปในกายอันนี้เราไม่ได้เคยอยู่ในกายมีแต่ออกนอก อดีตอนาคตนู่นคนนู่นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเนี่ยเราจะเอาทำมาจากไหน ก็ทำงานให้แต่กิเลสแล้วยังมาทวงเอามรรคผลนิพพานอย่างไหนแต่ต้องไปทวงเอา กิเลสขี่คอมาจากกิเลสเพราะไปทำงานให้กิเลสทั้งนั้น ไปเป็นขี้ข้ารับใช้เขาหมดแล้วจะมาทวงถามเอาความสงบเอามรรคผลนิพพานจากไหนก็ไปออกนอกอย่างเดียวไม่เคยอยู่ในกายในจิตเลย นี่เขาสติท่านบอกแล้วสติปัฏฐานสี่มีสติไปในกาย เวทนาจิตธรรมก็มีแต่กายกับจิตนั่นแหละ ก็7 วัน 7 เดือน 7 ปีเท่านั้นแหละท่านให้ไว้นะถ้ามีสติไปในกายเนี่ยมันก็แค่นั้นแหละ7 วัน 7 เดือน 7 ปี ท่านก็บอกไว้หมดแล้ว อย่างต่ำพระอนาคาอย่างนั่นกับพระอรหันต์ท่านก็บอกไว้หมดแล้ว7 วัน 7 เดือน 7 ปีมีสติไปในกายเวทนาจิตธรรม มีแต่กายกับจิตเนี่ยแหละมันไม่มีอะไรมากก็สติปัฏฐานสี่ก็อยู่นี่อริยสัจสี่ก็อยู่ที่กายที่จิตที่หมดนะ แต่เราไม่อยู่กับกายกับจิตไม่เห็นแต่ออกแต่ข้างนอก ปล่อยให้กิเลสจูงจมูกออกนอกทั้งวัน เคยน้อมเข้ามาบ้างไหมล่ะ ถ้าอยู่กับตัวเองมันก็เห็นตัวเองมันก็จะไม่หลงตัวเองต่อไป มันก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ใช่เราถ้าดูไปเรื่อยๆมันจะหายสงสัยตัวเองเลยหายสงสัยตัวเองก็หายสงสัยคนอื่นหมดนั่นแหละ ถ้าสงสัยตัวเองก็สงสัยคนอื่นเหมือนเดิม ถ้าหลงตัวเองก็ไปหลงคนอื่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ดูตัวเราคนเดียวเนี่ยมันรู้เราคนเดียวมันก็รู้หมดนั่นแหละ มันก็ไม่หลงละ อันนี้เราไม่ ดูคนอื่นก็ไม่เคยน้อมมาสอนตัวเอง เห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายก็ดูไปเฉยๆแต่ไม่เคยน้อมมาสอนตัวเองว่า เราจะแก่จะเจ็บจะตายอย่างเขาไหมนะ นั่นแหละมันออกนอกหมด แล้วมันจะไปทันกิเลสอะไรให้กิเลสจูงจมูกออกนอกทั้งวันไม่เคยอยู่ในกายในจิตเลย
ฝึกบ่อยๆนะคะ
มันก็ต้องเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับก็บอกแล้วทำเนี่ยมันตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนะรู้สึกตัวเนี่ย มันเผลอไปเอามารู้ตัวเนี่ยเดินรู้ว่าเดินทำนู่นทำนี่รู้ตัวอยู่กับการงานที่เราทำในกิจวัตรประจำวัน ให้รู้อยู่ทั้งวันแบบนั้นเผลอออกมารู้ตัวเนี่ย มันทำได้ทั้งวันไม่ต้องหลับหูหลับตาเลยถ้าจะว่าไปนะ อันนี้เรา ติดรูปแบบจะต้องหลับตาเท่านั้นถึงจะว่าภาวนาต้องเดินจงกรมอย่างนั้นมันติดรูปแบบมันก็ไปไหนไม่ได้อันนี้ทำได้ทั้งตลอดเวลาไม่เกี่ยวกับจะต้องหลับตาหรือไม่หลับตามันทำได้ตลอดเวลา กิเลสมันทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วมันก็ต้องรอให้เราหลับตาไหมล่ะมันถึงจะมาทำให้เราโกรธนะ บางทีนั่งหลับตาบริกรรมอยู่มันยังโกรธเลยคิดไปเห็นไอ้คนนั้นว่าให้อย่างนี้ก็ขึ้นมาแล้ว นั่นนะมันเลือกการสถานที่ไม่ได้ความโกรธ มันทำให้เราโกรธตลอดเวลาเหรอนั่งหลับตาบริกรรมอยู่มันยังโกรธได้
ปรุงแต่งไปเรื่อยๆ
อันนี้เราจะไม่คอยจะทำเฉพาะเวลาหลับตาเวลาไม่หลับตาเราไม่ทำ มันทำได้ตลอดเวลาอย่าไปเลือกการเลือกสถานที่เวลาอย่าไป ติดรูปติดแบบนะทำได้ตลอดเวลาแหละภาวนาเนี่ยเผลอไปเอามารู้ตัว เราไม่ ทำอย่างนี้มันก็ไม่ทันกิเลสหรอก เหนือกิเลสไปไม่ได้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ มันต้องทำให้มันได้ตลอดเวลา
ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม